น้ำมันดีเซลเราออกมาจากหน้าคลังนะฮะเขาแจ้งมาว่า ยี่สิบเอ็ด บาท แต่ตอนนี้เราไปคิดน้ำมัน บี หก บี เจ็ด บี สิบ เราไปเอาน้ำมันลิตรละ สี่สิบสี่ บาทเอามาผสมกับน้ำมัน ยี่สิบเอ็ด บาท คือถ้าปาล์มมันราคาขนาดนี้ชาวสวนปาล์มอยู่ได้เราเราต้องปล่อยเราต้องถอดไบโอดีเซลออกจากดีเซลแล้ว ถูกไหมฮะถ้าตรงนี้ถอดออกไปเนี่ย สี่สิบสี่ บาทเนี่ยตอนนี้รัฐบอกว่าใช้ บี เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สองบาทแปดสิบครับ ไม่ผสมเลยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลตัด ภาระต้นทุนตรงนี้สองบาทแปดสิบออกจากภาวะน้ำมันได้เลยณตอนนี้ยี่สิบแปดบาทกว่าถอดออกไปสองบาทแปดสิบเนี่ย มันก็เหลือยี่สิบหกบาทเศษ ยี่สิบห้าบาทเศษนะครับเราขอเรียกร้องรัฐบาลคงภาวะตรงนี้ถอดไบโอออกไปได้ไหมช่วงนี้ในเมื่อภาวะปาล์ม อยู่ได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มไม่ได้เดือดร้อนกับเราด้วย จังหวัดสงขลาเราฮะจังหวัดสงขลานี่เรามีผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าเป็นพัน เห็นร่วมกันว่า จะมา มีแสดงออกนะครับ ให้ภาครัฐลงมาเหลียวแลบ้าง ในวันนี้นะฮะกลุ่มสหพันธ์ ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมีสมาชิกสมาคมการขนส่งต่างๆตามภูมิภาคต่างๆรวมกันสิบสมาคม นะครับเมื่อ ภาวะวิกฤตของโรคโรคระบาด และเราเปิดเมืองนะครับตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันเริ่มขับเคลื่อน ถ้ามันไม่มีอะไรเลวร้ายกันไปไม่โชคร้ายนักนะครับเราไม่มีคลัสเตอร์ใหม่ๆบูมกลับขึ้นมาอีกเนี่ย ระยะเวลาหนึ่งปีในการฟื้นตัวในการเยียวยาเราตรงนี้นะเราก็น่าจะมีโอกาสว่าอยู่รอดได้บ้าง นะครับ นะครับ